จะสบายสบายดีพี่น้องแอบ,บสีทุกคนมาเจอผืนหญไาคือเกา่าตอนแรกพี่น้องเลยสีม่วงสีม่ง,มงเล่มาเปิดคลิปอยู่นี่มันงามไรเดี๋ยวไปให้เห็นอันอันอนี้อีกนี่เห็นอันพงเล่มดอกเงี้ยวค่ำพี่น้องเลยคือมาเปิดค,คลิปไปสักพัก จะออกไปย่างคนเลยพี่หน่อยยางรอบน้ำคลองนี่แหละน้ำพุพี่หน่อยท่าน,เ,น,นาเข่าวห้องแรมท่าข่าวห้องแรมตัวนี้แหละห้องแร่มมันคนยัายไฟนอนเหมือนแรงนี่แหละงามๆเนาะยอะไรเขาเปิดไฟข้ามาสิง,งามคนโรงแรมดอกไม้ ดอกเงี่ยวข้ามตอดหงแฮมหงแฮมดอกเงี่ยวข้ามมันดูท่างียบแต่แต่ว่าแ้าเจ้าาเจ้าเห็ดยังอีกนยแ่เจ้าสิเจาะเห็ดพอหนามั มันก็ข้ารตัวในญ้ใหญ่ใหญ่ที like ่แคมป์ก่อนโหห้างขายเครื่องนเป็นชอปปิ้งมอของงานงาทางานไชิไปนำคล้อง ngày quay năm khó cái đầu, cái gì ạ? nhìn ơi, mừng lột, mừng làng. có thể chín mông Trung. ปปเป็นปเกษตรจีนเมืองจีนคนหลายมันรถโหลดล่างรถขั้นใหญ่ๆเหล็กช่างเขาเนี่ยเขาไปยังไง hôm Nam hôm Nam có hết đâu nay hôm Nam có nay đâu อันน,น,น,นี้ก็มิเตนเนวมิเตเนวใหญ่ๆพี่น้องเลยบางดูสิสร้างเสร็จสกคะก็เห็นบังรถเนี่เด้อบางทูเขาสาางไงซังเพราะเขาเห็ุแล้วไหวเห็น,นยังไงสิบางดูเพื่นเขาหันหนึ่งสองสามสี่หันเดียวดึงตัวนี้สั่งซวย่ โอ el, ้ย้ำคองก็เด oh. so ียวมันสิงามพี่น้องเลยเลี้ยวมาก็ดียวคือว่ามันสิงามมาเลยมันจะยัม่สนี่สางเี่ยวอางเงียเขะไป้วนก็เดียวมันิ่เขาเขาสางแล้ยเียเที่ยวนิขยันมาจะเห็นีสารก็เดียวมนาม แ,บบแคบกำคล้องกันเลยแคบ,บแคบอยู่<อ>จะเดียวเขาสสางแล้วา่าจะ<อ>หอเทมค้องง่ายหไดเลยสางหั่นนวดแพนไทย Để biểu diễn xuống súng nếu mà hồi cứ ăn tạc thôi không dễ tạc ก็เจียเห็ดอาหารอาหารถาดอาหารจานเล็บเล็ดเ้าเขาเลยสีหน่องอาหารล้าเขาเลยน่บอเขาเลกเวยเขาไม่ซื้อข้านีมาเลิกเวยมาถึงข้าวหนี่ข้าวนี่งพเจ้า,าสา่ดอขาวกด้าจโอ้จอจมแบบเศาเเลยนะ้จับเขเลยเงินใช้มาซื้ <laughs> อเป็นลังยังไงอีขายให้กเจ้าหรอบังคาร้าม,มา จ้ำชิพาซ้ำชิพายวนมันบอกมาสอบนั่งสอบฮะพ่อเจ้าอุ้ยจีนองเลยผู้ดมักผู้ใดมักแบบนี้ก็ยูได้คุกย่าพ่อยยูกบ่ได้แต่ยังกิน่มักแบบนี้ มาลินา้นได้เยเดชานุ่าก็เด่นมาเหรยนกัมาเถียโอ้โมาอีกเลย้วาซ่าอมาก็้มาขึ้นก็ไพ่มัน่น,แ,นแล้วไปไ,ไ,ไหนแต่พอยาไพ่บวบปัญไายัติดติดไม่จะตึก

มึงนึกพิดหรอเขาหอยเืีองเขาเขาตากที่บอกประหยัดเงินสร้างเปลือกซีโตเลยสร้างเปลือกลอยน้ำบอแล้อเอาดูอันกับมีดอันนี้กับมีดซีโต ไม่จะลดจะล,ะลา,ลา,า,อากอยนี้จะลดขั้นใหญ่ๆไม่ลดก็ขั้นสังขาะลดคล้ายว่าือว่าลดได้ยินใช่ My dog, My doggy. รถอีสังข,งขารมิจะขันใหญ่ๆรถไปหาประคุณหรอรถยังกะนี้ประมาณนั้นละพี่น้องเลยปิดคลิปไว้ชนิดเลยแ้าเติบแกลน,นสิภาพปยางอันตลาดกลางคืนเนานะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสมัครสมาชพกัย่ยเยด้อสิภาพไปเที่ยวหลายวันหลายทีเลยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย